ฉันมาแล้วกระทงหมูเด้งอธิษฐานก่อนนะ
งั้นเธออยากให้ฉันเอา เธอ ถามหน่อยเธออยากให้ฉันลอยอะไรระหว่างหนึ่งอันนี้สองอันนี้
อืม
เร็วคุณ เอา เอาเอาเอาเตียงมาทำไมก่อนเนี่ยเอาให้ให้ฉันนอนเหรอ
เอา เอา
ให้ฉันนอนเหรอ มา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 หมูเด้งมามามา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กับช่อง kongkuan Aurora เช่นเดิม เดี๋ยวกล้องอยู่ตรงนี้
เอาเหรอเหรอ นี่เธอมันจะค่ำแล้วเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันไหม
วันสงกรานต์อีกกี่
รอด้วยสิ เธอจะไปไหนไปซื้อกระทงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวฉันไปซื้อกระทงก่อนเขาบอกว่า
ต้องไปซื้อที่มินิมาร์ท
ใช่ เอ้ยไม่ใช่สิเธอมานี่มานี่มานี่เธอฉันรู้ฉันรู้นี่นี่นี่ตรงมาตรงมา
เอาแล้วเธออยู่ไหนอะ ไปด้วยสิ ไปด้วยสิไปด้วยสิ โอ้โหไปไม่รอเลย
บลาซ แต่ฉันก็เหมือนเจอแบบ
เธอมีกระทงอะไรอ่ะ
กระทง กระทงอย่างน่ารักเลยอ่ะเธอ
ฉันของฉันเป็นกระทงหมูเด้ง
กระทงโคตรน่ากินน่ะเธอกระทงอย่างน่ากินน่ะเธอดูสิกระทงแบบน่ากินมาก
นี่ไง กระทงหมูเด้งอือหือ เธอได้กระทงอะไร โอ้
แล้วดูอีกอันนะเธอแล้วก็จะมีกระทงแมว
สวยจังเลยเอาเขาเอา กระทงแมว
กระทงแมวจิ๋วด้วยแล้วก็จะมีกระทงแมวใหญ่
ของฉันมีกระทงหมูเด้งนี่มัน
แล้วก็กระทงลิงใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวฉันวันนี้ฉันจะเอาหมูเด้งไปลอยกระทง
โอเคมามามา แต่เราต้องลอยตอนค่ำนี่นา
เดี๋ยวมันก็ค่ำแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
โอเคนั้นเธอขี่สกูตเตอร์นะ โอ้โหฉันตัวสูงจนมันแบบหยิบไม่ตรงเลยอะดูสิอ่าเธอเอารถไปเถอะนะเดี๋ยวฉันก็ขับรถด้วย เราไม่มีพรีเมียมนะทุกคน เราไม่มีพรีเมียม
ฉันไปด้วย
เธอขับรถเองสบางสิ
ไม่ขับไม่เป็นชนเสา
ชนเสาก็ไม่เป็นไรฉันก็ฉันก็ชนแหละ ถึงแล้วเนี่ย
อ้าวโอ้
ถ้าเกิดปรับตัวเล็กยิ่งวิ่งเร็วนะเธอ
โอ้โหนี่ยังไม่ค่ำเลยยังไม่มีใครมาเลย ทำไมเธอไปว่ายน้ำแล้วล่ะ
โอ้ย
ระวังปลาตอดตูดนะ
ว้าย ไอ้บ้า ไม่มีหรอก
<laughs> เออรู้สึกว่าน้ำมันแห้งขอดมากเลยนะดูดิ
เออให้เหมือนกันนะเนี่ย
แล้วกระทงฉันจะลอยได้ไหมเนี่ย นี่เราไปจองห้องพักก่อนดีไหม เขามีห้องพัก
นี่ไง เดี๋ยวฉันไปปรึกษา
ค่ำๆค่อยออกมา
เดี๋ยวฉันไปปรึกษาเขานะเธอ
ไว้ตกน้ำ
มันที่ลับมากเลยอ่ะฉันคิดนะ
เดี๋ยวฉันเก็บกระทงก่อน ปรึกษาใคร
เดี๋ยวฉันไปปรึกษาก่อนเดี๋ยว
เอาเอา
สเก็ตบอร์ด
เธอทำอะไรอ่ะ
นี่ไงล่ะที่ปรึกษายังมืดเลยอ่ะ
อุ๊ยที่พักบนเรือก็ม
เฮ้ยเธอ
ี
ฉันเจอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวฉันขอเอากระทงแมวจิ๋วออกก่อนนะเฮ้ยหยิบได้ด้วยเฮ้ยขโมยก่อนดีกว่า เออเขาเออ
อะไรอ่ะ
ฉันเจอของด้วย อ๋อกุญแจ
อุ๊ย
กุญแจเขากุญแจเขา
นี่เราสามารถสามารถนั่งรอลอยกระทงรอค่ำตรงนี้ได้เนี่ย
เอา เธอเธอ
หึ
ตกใจหมดก็คิดว่าผีเพื่อน
เอาเธอไปบุกที่อยู่เขาเปล่า
สวัสดีค่ะพอดีแบบจะมาแบบจะมาซื้อของจะมาเอ่อจะมาเช่าห้องพักค่ะได้สิคะตรงนู้นค่ะตรงนี้เหรอคะ
ระวังเขาแบนเถอะนะ
เปลี่ยนไม่ได้ไม่ใช่บ้านเขา เออสวัสดีค่ะพอดีขอเช่าห้องพักหน่อยค่ะ
บางดูน่ากลัวมากต้องใช้ไฟฉาย
โอเคครับนี่ครับ
ลึกลับสุด
ขอบคุณค่ะ
ครับอะไรล่ะผู้หญิง
โอ้สบายเถอะเนาะ
อ่ะมาแล้วเหรอ
มันใกล้ค่ำจริงเหรอมันยังเช้าอยู่เลย
ใช่ ฉันก็เลยก่อไฟแล้วเนี่ย บ่ายสามแล้ว อีกหน่อยก็ลอยกระทงได้แล้วเนี่ย
แต่ฉันเจอไอ้กุญแจเขาอะเหมือนกุญแจเขา
เธอได้อะไรมา
กุญแจห้องของเราไง
ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอะ เราต้องรอลอยกระทงให้เรียบร้อยก่อน
ก็มาเธอ ก็มาเช่าก่อนเราขอพักก่อนได้ปะล่ะ
ค่ำๆค่อยออกมาเหรอ โอเคโอเค โอ้โหว่ายน้ำไป
เธอว่ายน้ำเป็นปะ
โอ้โห
อู้หูถ้าเธอว่ายน้ำมันแปลกกว่าฉันอีกอะ
อะดืบ อะดืบ อะดืบเธอขึ้นไปบนเรือเหรอ
ใช่
ที่พักเราอยู่บนเรือเหรอ
ใช่ วี ไอ พีมาก
ตอนนี้ฉันนอนตายขึ้นอืดอยู่เนี่ยเห็นฉันไหม
ฉันมีประมาณประมาณเงินประมาณหนึ่งล้านอ่ะฉันก็เลยต้องซื้ออันเนี้ย
เธอช่วยด้วย
ไอ้บ้า กระโดด กระโดด
ช่วยด้วย เออ ไอ้เปียกหมดเลย
อ่ะเอากุญแจเธอ
ไม่เอาเธอก็เปิดสิไม่ต้องให้ฉันหรอก มีอะไรกินมั่งอ่ะ กินได้ไหม
อ่ะน้ำเธอไม่ต้องเอาเดี๋ยวฉันเอาเอง
มีอะไรกินบ้างที่พักเขามีอะไรให้เราไหม
โอ้มีแต่เบียร์ว่ะ
มีแต่เบียร์ <laughs> ไม่ได้ เราไม่ดื่มแอลกอฮอล์เดี๋ยวกระทงเราจะหลงทาง
เออใครจะไปกินแล้วเขาแบบ
เดี๋ยวเราตกน้ำตุ้มอ่ะ
เหมือนเป็นห้องของคนรวยแล้วเหมือนเป็นห้องของคนเมา เธอฉันให้แล้วนะเออช่างมันเถอะ
ฉันกำลังสบายอยู่เธอเห็นท่านอนกินใช่ไหมเนี่ย
เธอข้ามแล้วข้ามแล้วมาเร็วเร็ว
ค่ำยัง ว้าได้เวลาลอยกระทงแล้วจะไปลอยกระทงเลย มานี่ตามฉันมาหน่อย
อะไร
มาตรงนี้ใครเขาก็จะนั่งบนเรือลอยกันล่ะ นี่เราต้องมาปล่อยกระทงตรงนี้
ว้าย
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
อือหือ อุ้ยปลาปลาว้าย
อะไรไหนกระทงเธออยู่ไหน นี่กระทงฉันมาแล้วกระทงหมูเด้งอธิษฐานก่อนนะ
งั้นเธออยากให้ฉันเอาละเธอ ถามหน่อยเธออยากให้ฉันลอยอะไรระหว่างหนึ่งอันนี้สองอันนี้
อืม
มีแต่อันน่ารักนี่
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ อันไหน
กระทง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 เค้กอะ
กระทงเหรอมัน
ของฉันเป็นกระทงขนมปังหมูเด้ง หมูเด้ง
อ่ะนั่งลอยนะเธอนั่งลอยนั่งลอยนั่งลอย
โอเคนั่งลอย
เออคาเฟอีน
นั่งตรงนี้นั่งลอย
คาเฟอีน
ทำไมนั่งหมดอะไรตายอยากว้ายตกน้ำ โอ้ย เอานั่งทับหมูเด้งอีกแบนหมดเลย อ่ะเราอธิษฐานก่อนก่อนจะลอยเขาบอกว่าให้อธิษฐานก่อน อ่ะเธออธิษฐานก่อนสิ
ขอให้ทุกคนรักหลงเราเธอสาธุ
ขอให้ปีนี้สวยรวยถูกหวยสามตัวตรงด้วยค่ะ
อ่ะลอย
ล
ลำวง ลำวงวันลอยกระทง
เอาทำไมเธอวางได้อ่ะกระทงฉันไปแล้ว เอาแล้วเธอไปไหนอ่ะ
เอ้ยเธอลองว่ายน้ำสิ มัน
นี่เลย
มันเจอกระทงฉันเอ้ากระทงฉันหัก เนี่ยเดี๋ยวเธอมาดู
หืม
ดู ดู
ตกลงเราให้กระทงลอยหรือเราลอย
เนี่ยดูดูดูเธอดู
โอ้กระทงเธอจมแสดงว่าขนมปังไม่ดี โถ่เอ้ยกระทงฉันหมูเด้งฉันลอยไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไปเถอะ
อ่ะ เดี๋ยวตอนที่เราอ่ะจะขึ้นไปข้างบนน่ะเราจะต้อง
ตัวเปียก
ปิด นี่ไง
อะไรติด
หุยตรงนี้ดีกว่า
เอ้าโอ้ลอยกระทงเสร็จแล้ววันนี้ได้เวลานอนแล้วหมดสภาพแล้ว
อืม
ฉันนอนที่เก้าอี้นะวันเนี้ยอุ่นดี
อุ้ยลืมไปอันนี้เป็น หุยลืมคิดว่าเป็นน้ำเหล้าแต่ไม่ใช่มันคือน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
เธอไปหากินอยู่นั่นแหละขึ้นมานอนพักดูดาวกับฉันเถอะ
เราแต่ที่นอนมันก็อยู่ด้านล่างนะเธอไม่ใช่อยู่ด้านบนค่ะ
ฉัน อ้าว ฉันมานอนดูดาวเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอเนี่ย
เนี่ยตรงนี้
หืม
ชิลกว่าอีกมีแอร์เย็นๆ
ฉันชอบนอน หรอ บายบายนะวันเนี้ย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ลอยกระทงเสร็จแล้ว
ใช่
จุดไนท์
จุดใจจ้า
จุดไนท์จ้า